สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆกันแล้วนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาสนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ แม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ วันนี้ดัมเบลส่วนตัวแม่กาวหลับแล้วนะคะ ส่วนพี่ลียาก็ กินนมอยู่ข้างๆแม่กาวนะคะ มาค่ะ มาวอร์มร่างกายกันเลยค่ะ หมุนคอค่ะ มาสนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ หลังจากหยุดเสาร์อาทิตย์ไปนะคะ เสาร์อาทิตย์แม่กาวก็ไม่ได้ออกเลยนะคะ อ่าค่ะ แม่กาวก็หาเพื่อนทำนะคะ มาทำไปด้วยกันนะคะ cardio สนุกสนุกนะคะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ ไม่มีอุปกรณ์นะคะทำได้ทุกที่เลยนะคะ ไปค่ะ เบาๆเลยค่ะไป ท่าละยี่สิบห้าครั้งขึ้นแล้วกันนะคะแม่กาวก็ไม่ได้นับนะคะ เปลี่ยนท่าค่ะ สลับมานะคะ วันนี้ดัมเบล หลับแล้วค่ะ ขยับร่างกายก็ถือว่าออกกำลังกายแล้วนะ เปลี่ยนท่าค่ะ ย่อนิดนึงนะคะ แล้วก็เตะ ข้างนะคะ สลับไปมาค่ะ
เราไม่มานะ
สามท่าสามเซตนะคะ ทำต่อเนื่องก็ก็มีหอบอยู่นะคะแม่กาวก็หอบอยู่นะคะ ขยับร่างกายนะคะ ถือว่าออกกำลังกายแล้วค่ะ ย่อนิดนึงนะคะย่อเตะข้างย่อเตะข้าง เก่งหน้าท้องด้วยนะคะจะได้หน้าท้องด้วยนะคะ วันละนิดวันละหน่อยเอานะคะเนาะแม่กาวก็หาเพื่อนทำค่ะมาทำเป็นเพื่อนแม่กาวหน่อยนะคะเนาะ ท่าละยี่สิบห้าครั้งขึ้นกันแม่กาวก็ไม่นับนะคะทำวนไปนะคะเนาะ ท่าไม่ยากจนเกินไปเลยค่ะ แล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะเนาะ ไม่มีอุปกรณ์ค่ะทำได้ทุกที่เลยนะคะ เปลี่ยนท่าค่ะก็ไปข้างค่ะ
แม่ นมนม นมโมเดล
พี่ริยากันนั่งให้กำลังใจอยู่ข้างๆเนี่ยจ้ะ
แม่นมโมเดล
น้องลิลลี่รับแล้วจ้ะวันนี้
แม่นมหมด แม่นมหมดเหรอ
ถ้าเพื่อนๆพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะถ้าไม่อยากจนเกินไปเลยค่ะ